ชาติรอด นอกจากตุงปอยหลวงที่เฮาตานอุทิศให้กับบรรพบุรุษบรรพชนแล้วเนาะทางในนี่จะเป็นตุงสิบหกชาติรอดที่อ่าเป็นวัฒนธรรมของล้านนาเฮาที่อ่าหายไปจากบ้านเฮาเนี่ยเป็นเวลาเมินตอนนี้ก็เลยว่าเขาปิ๊กสาเหตุที่ชื่อว่าสิบหกชาติรอดเนี่ยเนื่องจากว่าเปิ้นคัดเอาชีวิตของพระโพธิสัตว์ ทั้งห้าร้อยชาติเนี่ยมีสิบหกชาติที่ บ่ตายโหงนะตาย โดยการแก่ตายเนาะว่า ไปตามไปตามอายุไขเปิ้นก็เลยว่าเป็นชาติที่รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลาย มีโจรภัยมนุษยภัยอมนุษยภัยโลคาภัย แต่ว่าตายโดยปกติของการดำเนินชีวิตนั่นเปิ้นก็เลยคัดได้สิบหกชาติก็เลยเอามาเป็นตุงสิบหกชาติรอดของพระโพธิสัตว์เพื่อให้คนที่ได้กินได้ตามด้วยกันเนี้ยได้อานิสงส์จะได้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายดำเนินชีวิต ได้อย่างเป็นปกติสุขนะและก็ได้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป